สวัสดีครับผมตอนนี้มาอยู่กับผมนะครับ CoCoRi TV นะครับวันนี้เรามาอยู่กับเกมเอ่อ Sumo ทอรี่ใช่ป่าวะเออไม่รู้ละอ่า เอ้ย น่ารักจริง เออ เฮ้ยมึงจะเอาเหรอ <laughs> มึงจะไฟเหรอ หรือหรือยังไงเอ้า หักแล้วมึง หรือมึงจะไฟ มึงจะเอาเหรอฮะมึงจะเอามึงจะเอาใช่ไหมนี่ อืมกูยังรอดด้วยเอ้ยเอ้ยไอ้สัสไอ้สัส ลุกได้ครับ โอเคครับ เออ โอเคครับเออโอ้ย แม่งเอา <laughs> เหมือนคนเมาอะนะตอนเนี้ย <laughs> ไฮเนเก้นสองขวดเองนะ เดินไปแล้วนะครับปึ๊บปึ๊บมึงลุกขึ้นมาเซ่เออมึงมาไฟกูต่อโอ้ยเหี้ยแม่ง เกมหัวควย <laughs> โปรดอย่าหาสาระจากเกมนี้นะครับโอ้ย เวลาเล่นก็ไม่ต้องไปใส่ใจนะ <laughs> แม่ง กูจะล้ม เนี่ยผมโชว์สเต็ปให้ดูเก่งจริงเดินมาเซ่ อ้าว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  สกัดขาอึ๊ก อึ๊ก อะไรเนี่ยอ้าวอ้าว บอทแม่งมั่วฮะรอบนี้ หมุนตัวสามร้อยแปดสิบองศา ฮึบ ฮึบ โอเคครับ หมุนตัวสามร้อยแปดสิบองศา องศาเอ้ยองศา เฮ้ยอึบ อึบเอามึงก็ เอา เอาอีกทีอ่ะพอกูหันไปแม่งเสือกหันหนี มึงจะรอกูด้วยมาได้ไหม เออ โอ้ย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 เหี้ยอะไรวะเนี่ยเอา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 คืนแล้วกู เฮ้ยเฮ้ย <laughs> ฮึบอืออืออือเอา โอเคครับ นี่แล้วผมจะกระโดดลงผาให้ดูสกัดขาฮึบฮึบแหม่ นี่ก็ท่านี้เฟี้ยวที่สุ แล้วเอ้ยอื้อหือมึงกัดขากู จะเอายังไงวะ ฮึบ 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 นี่กระโดดเอ้ยโอ้โหแม่งอื้อหือโอ้ยกูชักโอ้ยโอ้ย กูเมาแล้ว กูชักแล้ว เอาใหม่เอาใหม่ อึ๊บ กูกัดขาบ้างสกัดขาแม่งบ้างอึ๊บ เอาดิเอาดิ โอ้ย โอ้อะไรวะเนี่ย อือหือ กดอย่าหาสาระจากเกมนี้นะครับ โอเคเอาใหม่ เอาใหม่เอาใหม่ ป้าปีดับปะดับปีดับป้า เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ ฮึบ เฮ้ยจุบ โอเค มึงมึงมาไฟกูนี่เอาไหมเอา เหี้ยแม่ง มึงโหดกับกูเหรอ ลุกขึ้นมาสิ ลุกขึ้นมา เออ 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 ฮึบ ฮึบฮึบชึบนี่เป็นไงเป็นไง ฮ่าฮ่าฮ่า ฮึบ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 อ้าว รอกูด้วยสิ นั่นแหละ ฮึบ อึบกูตายกับแม่กูคือสไปเดอร์แมน <laughs> โอ้ย แม่งเอา โอ้เป็นไรเนี่ย เอา <laughs> โอเคครับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ก็แล้วกันนะฮะเนื่องจากหน้าจอแม่งเป็นที่อะไรก็ไม่รู้นะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับขอบคุณครับ